ขอบคุณครับคุณยายจ๋า แกะปลานึ่งปลาให้พี่โชคนะครับ วันนี้คุณยายมีของฝากให้พี่โชคนะครับ ของฝากพี่โชคนะครับ ค่อยๆกินนะคะพี่โชคครับ คุณยายมีของฝากให้พี่โชคนะครับ คุณยายแกะปลา มาเรียบร้อยนะคะ พี่โชคค่อยๆกินนะคะพี่โชคครับ โอ้โหเขมือบใหญ่เลยนะคะพี่โชคครับ พี่โชคไม่ได้กินปลามาหลายวันแล้วนะคะ โชคเหมือบใหญ่เลยนะ โชคเหมือบใหญ่เลยนะคะ เหมือบเหมือบเลยพี่โชคเหมือบเหมือบเลยนะครับ อร่อยนะครับ ขอบคุณคุณยายเนาะคุณยายนึ่งปลา นึ่งเสร็จแล้วคุณยายเขาก็แกะไว้นะครับ อร่อยนะครับ แดดออกแล้วนะครับ ไปเลี้ยงไอ้สองสหายนั่นมานะเนี่ย เดี๋ยวพรุ่งนี้ สักหน่อย